สวัสดีครับ ผมช่อง Takoyaki Channel วันนี้ผมจะมาทำไกด์เกี่ยวกับฟาร์มดันเคออสนะว่าฟาร์มอะไรดีก่อนหลังนะผมก็มันมีอะไรให้ฟาร์มเยอะเลยดันเคออสนะผมแต่ว่าในคลิปนี้ผมจะพูดถึงเฉพาะดันเคออสที่เป็นโบราณสถานแห่งอดีตการอย่างเดียวนะผมไอตัวอู่ต่อเรือเนี่ยมันจะมาในวันที่ 8 แต่ว่าในวันที่ผมทำคลิปเนี่ยยังไม่มานะครับผมก็เอาเฉพาะ 3 ชั้นนี้ก่อนนะครับผม ก็ในดันเคออสนี้มันจะมีหลายชั้นนะผมก็จะมีอยู่ 3 ชั้นนะครับผมแต่ละชั้นจะมีมอนที่เวลที่ต่างกันกฎเหล็กของการฟาร์มดันเคออสเลยก็คือ พยายามฟาร์มมอนที่เวลไม่น้อยหรือมากกว่าเรา5เลเวลความจริงแล้ว8เลเวลก็ได้แต่8เลเวลคือจะของได้เท่าเดิม แต่ว่า ถ้าเอา5เลเวลเนี่ยจะได้ EXP ที่ดีที่คุ้มค่านะผมเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าเราสมมติเราฟาร์มเกิน5เลเวลมันจะได้ EXP น้อยลงแต่ของยัง drop ได้ดีขึ้นนะยัง drop ดีเท่าเดิมนะแต่ถ้ามันเกิน8คือทั้ง EXP และ drop จะห่วยเลยเพราะงั้นเนี่ยกฎเหล็กก็คือเราดูเลเวลเรา ส่วนใหญ่แล้ว ตอนที่เราเริ่มจะมาฟาร์มดันเคออสเนี่ยส่วนใหญ่เราจะประมาณเวล37ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตอนที่เราทำ quest หลักเนี่ยเราจะมาติดอยู่ที่ประมาณเวล37แล้วมันจะมี quest ให้เราเนี่ยไปทำต่อให้จนให้เลเวล40ก่อนถึงจะทำได้นั่นแหละคือจุดที่เราเนี่ยต้องเริ่มต้นฟาร์มดันเคออสมีหลายๆคนตอนที่ผม stream ก็มีคนมาถามว่า พอ quest หมดแล้วไม่รู้จะฟาร์มยังไงให้มันเลเวลขึ้นนี่แหละผมที่ที่เราสามารถฟาร์มเก็บเลเวลได้แล้วก็ฟาร์มของได้ด้วยนะผมเพราะงั้นเนี่ยชั้นหนึ่งเนี่ยจะมีแค่ตัวเดียวที่คนเขานิยมกันสังเกตว่าคนจะเยอะๆแปลกๆนะผมก็คือตรงนี้ ก็คือตัว2ตัวนี้นะผมตัวธาตุน้ำ2ตัวนี้เป็นหุ่นยามกับ ตัววอร์โดนสองตัวนี้เป็นตัวไฟบังคับที่คุณต้องมาไม่ต้องคิดอะไรเยอะเพราะว่าตัวพวกนี้ถามว่าฟาร์มได้ไหมก็ฟาร์มได้แต่เราเวลเกินแล้วไงถ้าเราทำ quest หลักมาเรื่อยๆเนี่ยเราจะต้องเวลเกินไอ้พวกนี้แน่นอนนะผมเพราะอันนี้มัน26เองใช่ไหมแต่เราจะมาติดอยู่ที่ประมาณ37เพราะงั้นเนี่ยทุกคนจะมาฟาร์มตรงนี้กันนะอาจจะคนเยอะหน่อยนะอาจจะต้องแย่งที่กันหน่อยนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมก็อดทนกันไปนิดนึงนะ อันนี้คือถามว่ามันได้อะไรมาถามว่ามันก็ได้แค่ของอัพน้ำนะผมแล้วก็พวกของทั่วไปนะของป้องกันทั่วไปในการเอาอัพ นะแล้วก็มีพื้นฐานอันนี้มีทุกที่ไม่ว่าจะฟาร์มแบบข้างนอกหรือ Chaos ก็จะมีหมดนะ แล้วก็จะมีพวกสมุดธาตุน้ำนะผมแล้วก็ตัวนี้ก็สะสม30อันไปแลกกับร้านค้าพเนจรได้ก็สามารถเลือกธาตุน้ำตัวนี้ก็ได้หรือจะเป็นอีก skill หนึ่งก็ได้มีหลาย skill ที่สามารถแลกได้นะครับผม แต่นี่คือเราเก็บเวลเพื่อไป40ไปบังคับว่าต้องอยู่ที่นี่นะครับผมแล้วเมื่อเราประมาณ40แล้วเนี่ยเราจะเริ่มที่จะมาที่ map นี้ได้แล้วตอนที่เราเพิ่งจะ37เนี่ยส่วนใหญ่แล้วของเราจะยังไม่โหดพอที่จะไปชั้น2ผมเคยลองแล้วจำได้ว่าตอนที่ผม37แล้วผมฝืนเนี่ยจะมาชั้น2เนี่ยถามว่าเวลเนี่ยมันได้ไหมมันก็ไม่ห่างกับ5เวลหรอกแต่เราเวลน้อยกว่ามอนมากเกินไปจะทำให้เราตีไม่ค่อยโดนแล้วเราก็โดนตบหนักด้วยแล้วของเรายังไม่ค่อยโหดด้วยเพราะเนี่ยยังไงเริ่มต้นทุกคนจะต้องฟาร์มตัวนี้ก่อนนะครับผมพอเราเริ่มเวล40เริ่มมีของเริ่มพลังสักประมาณ 150,000 ถึง 200,000 นะครับผมเราก็เริ่มที่จะต้องมาฟาร์มชั้น2กันละ ชั้น2มีอะไรฟาร์มบ้างก็มีมอนเยอะเลยนะผมสามารถเลือกได้แต่หลักๆเลยคือเราต้องเริ่มต้นจากตัวเวล40ก่อน3ธาตุนี้นะครับผมก็คือน้ำไฟ แล้วก็พืชนะถามว่าตัวไหนควรฟาร์มก่อน ผมให้ความเห็นว่าควรฟาร์มตัวธาตุลมก่อนนะผมเพราะว่ามันให้เป็นโพดำ ไอตัวเพชรโพดำอันนี้คือเอาไว้เพชรเอาไว้ยัดอาวุธนะผม ใช้เยอะมากไอพวกนี้เอาไว้ทีหลังได้ เช่นอย่างตัวน้ำเนี่ย มันจะ drop เป็น หัวใจนะผมหัวใจจะเป็นเน้นเพิ่ม defensive เกี่ยวกับเรื่องการป้องกันแล้วก็ต้านทานแล้วก็หลบนะครับผมส่วนตัวธาตุไฟเนี่ยมันจะให้เป็นตัวเลือดและ critical ใส่ที่เสื้อนะครับผมไออันนี้ไอเมื่อกี้ใส่ที่ส่วนหมวก แล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับผมกับถุงมือ อันนี้คือส่วนเสื้อกับรองเท้านะครับผม ก็ดีได้ critical เหมือนกัน แต่ถามว่าเลือดกับป้องกันถามว่าจำเป็นมากไหมในช่วงแรก ไม่เท่าไหร่ แค่พอเรายืนไหวแล้วปั๊มได้เนี่ยก็ยังสามารถที่จะฟาร์มได้ทุกที่แล้วล่ะ แต่หลักๆคือถ้าเรายิ่งตีแรงเรายิ่งฟาร์มไวขึ้นใช่ไหมเพราะงั้นเราควรที่จะต้องฟาร์มตัวนี้ก่อนนะผมพอเลเวล40 แล้วเนี่ยเราอาจจะข้ามไปฟาร์มตัวนี้ก่อนกันเลยก็ได้ เพราะว่ามันก็ไม่เกิน 5 เวลยังสามารถพอที่จะฟาร์มได้ เอาอาวุธธาตุไฟไปตีนะครับผม มันจะได้โพดำโพดำเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องใช้เยอะมาก ผมเคยพลาดไม่อยากให้ทุกคนพลาดเหมือนผมนะครับผม ผมเพิ่งรู้ตัวว่าโพดำมันใช้เยอะ แล้วผมเวลไปประมาณเกือบ 50 แล้วมั้ง ผมไปอยู่ช่วงประมาณ 50 เนี่ย แล้วมันมอนช่วง 50 ไม่มีโพดำเลยผม ไม่มีโพดำเลยเนี่ยมีแต่พวกนี้นะผม ไม่มีมอนไหน ไม่มีมอนตัวไหน drop โพดำเลย เห็นปะ <coughs> ไม่มีมอนตัวไหน drop โพดำเลย มันจะมีทีก็คือชั้น 3 เลยเวล55 แต่มันเยอะเกินไป ผมเคยไปอยู่ช่วงระหว่าง ประมาณ 47 48 50 แล้วผมหาฟาร์มโพดำไม่ได้ คือถามว่ากลับมาฟาร์มได้ไหม มันก็กลับมาฟาร์มได้แหละ แต่มันได้เวลน้อย มันไม่คุ้มค่าที่จะไปฟาร์มแล้วเหมือนได้เวลแบบ ได้เวลน้อยเกินไปที่เราจะไปฟาร์มแล้วมันได้เวลช้า ก็คือแบบว่า ได้แต่ของแต่ไม่ได้เวล ก็เลยไม่คุ้มใช่ไหมผม เพราะงั้นเนี่ยใครที่ขึ้น 41 42 43 ไปแล้วเนี่ย แนะนำว่าให้เน้นอยู่ที่ตัวนี้เป็นหลักเลยครับผม เพื่อจะเอาโพดำโพดำสำคัญยังไงดูที่อาวุธนะครับผม อาวุธเราเนี่ย ถ้าสมมติเราอัพสัก 5 ดาวเนี่ย5ดาวน่าจะไม่ได้ยากเกินไปสำหรับทุกคนนะครับผม ไม่ว่าจะ 5 ดาวปลอมจาก 4 หรือ 3 ก็ตามนะ เราสามารถที่จะใส่ gem ได้ 2 เม็ดนะครับผม ก็สามารถที่จะใส่ gem ได้ 2 เม็ดอันนี้จะได้พลังเยอะมาก แล้วมันไม่ได้พลังเยอะอย่างเดียว มันจะทำให้เราฟาร์มได้ดีขึ้นด้วย เพราะได้ชิ้นละสมมติเราทำ5ดาวแบบนี้ได้เนี่ย ได้ชิ้นละ 182 ได้คีด้วยเห็นไหมครับผม แต่ 2 ชิ้นได้โจมตีตั้งประมาณเกือบเกือบ400นะครับผม แล้วแถมเราใส่ได้ตั้ง3อัน แล้วอาวุธเราหลักๆ เราต้องทำ5ธาตุ เพราะงั้นเนี่ยอย่างน้อยๆถ้าเราทำ5ดาวเนี่ยต้องทำ5ธาตุ อาวุธละ2 gem เราก็ต้องทำถึง10 gem นะครับผม เพราะงั้นเนี่ยเริ่มต้นฟาร์มตั้งแต่เวล43 เลยเนี่ยจะดีมากในการที่เราจะได้ gem มาใส่ในอาวุธทันที แล้วเราก็สามารถเอาไปฟาร์มได้ทุกที่นะไอ้พวกเลือดพวกอะไรเอาไว้ทีหลังได้นะครับผมอ่ะพอเราเริ่มเวล เกินสัก 48 แล้วใช่ไหมพอเราเริ่มเกิน 48 แล้ว เราก็จะเริ่มเวลเยอะเกินกว่าตัวนี้ละคราวนี้เราอยากจะไปฟาร์มอะไรก็ฟาร์มผมว่าน่าจะได้โพดำมาได้เยอะพอสมควรน่าจะอัพสัก เลเวล4เลเวล5เนี่ย ได้ ไอ้4ดาวไอ้ตัว gem อ่ะ4 ถึง 5 ดาวได้สัก เกือบ10 เม็ดละก็จะเริ่มเยอะละใช่ไหมพอเรามีโพดำเยอะแล้วคราวนี้เราเนี่ยพอ48ขึ้นไปเนี่ยเราก็เริ่มที่จะเป็นอิสระในการฟาร์มแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็สามารถฟาร์มได้แล้วอะไรก็ได้ที่เราอยากฟาร์มอยากจะฟาร์มหัวใจก็ได้ หัวใจเอาไปใส่เสื้อเพื่อเพิ่มเลือด หรือว่าจะฟาร์มเป็นตัว skill นะครับผม ตัว skill เป็น skill อย่างเช่น skill ตัวนี้ skill ตัวนี้เราก็ควรที่จะเริ่มฟาร์มอย่างน้อยๆเราควรจะมีอย่างน้อยอย่างละธาตุนะผมเป็นธาตุลมธาตุน้ำธาตุไฟเอาไว้ใส่ในช่องพิเศษเพราะช่องพิเศษเราจะว่าง1ช่องเสมอ ทุกคนทุกคลาสเนี่ยจะมี skill ของตัวเองเนี่ยเป็น skill พิเศษ2 skill อีก skill หนึ่งมันจะว่างอยู่เราสามารถใส่ skill หนึ่งเนี่ยที่เป็นธาตุนั้นๆเอาไว้ฟาร์มเช่นเราใส่ใน deck ลมแล้วก็ใส่ Leaf Dance เข้าไปใน deck ลมทำให้เรามี skill เพิ่มเข้าไปฟาร์มได้ไวขึ้นนะครับผมเพราะงั้นอันนี้คือเป็นการโฟกัสกับการฟาร์มให้มากขึ้นธาตุแสงก็มี ธาตุแสงก็มีให้ฟาร์มเห็นไหมครับผมอะไรไม่ใช่ตัวนี้นะ อาจจะเป็นตัวนี้นะธาตุแสง ก็สามารถฟาร์มได้ช่วงนี้เป็นช่วงอิสระแนะนำว่าช่วงนี้เป็นเรื่องช่วงอิสระแล้วโพดำเราเริ่มได้เยอะละนะแล้วพอเราช่วงประมาณสัก53 54เราเริ่มค่อนข้างที่จะอยากให้มาชั้น3แล้วเพราะว่าชั้น3เนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นของการที่จะได้ตัวหินเทอร์ไลท์ที่มากขึ้น ชั้น1ชั้น2เนี่ยจะได้เทอร์ไลท์ชั้น1ได้1เม็ดชั้น2ได้2เม็ดชั้น3ได้4เม็ดโอกาสมันจะเท่าๆโอกาส drop มันเท่าๆกันนี่แหละแต่ว่าตอน drop เนี่ยมันจะได้กี่เม็ดเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นโอกาสเท่าเดิมแต่ drop ได้มากขึ้นเราก็จะได้เฉลี่ยมากขึ้นตอน1คืนเนี่ยของประมาณผมเนี่ยพลังประมาณ 350,000 เนี่ยประมาณสัก 6-7 ชั่วโมงจะได้ประมาณสัก50เม็ด ก็ พอที่จะใช้งานในการที่จะใช้ชีวิตประจำวันได้ในการอัพของอัพอะไรได้มากขึ้นเยอะเลยตั้งแต่มาชั้น3ได้เพราะแนะนำว่าให้ทุกคนรีบๆเรียบเลเวลมาให้ถึงประมาณสัก52 53แล้วเราเริ่มมาตีตัวนี้ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับผม ก็แนะนำเหมือนเดิมเลยก็คือโพดำสังเกตไหมว่า ทุกครั้งที่เราขึ้นชั้นมาเนี่ยมันจะมีโพดำให้เราฟาร์มเพราะว่าเกมมันรู้ว่าเราเนี่ยต้องฟาร์มเยอะเราต้องใช้เยอะ มันก็เลยเริ่มต้นให้เราเนี่ยฟาร์มโพดำเพื่อที่จะได้ตีตัวต่อๆไปในเวลสูงๆได้เพราะไม่งั้น Attack เราจะไม่พอนะเพราะฉะนั้นก็พอเราเวลสัก52 53เราก็เริ่มที่จะมาฟาร์มตัวนี้นานเลยบอกเลยว่านานนะครับผมตัวธาตุมืดเนี่ยพูดแล้วผมก็ฟาร์มอยู่เนี่ยตอนนี้ผมก็ฟาร์มอยู่เห็นไหมครับผมเนี่ยผมเวล57ยังอยู่เลยไหมเดี๋ยวผมสักเวล50เวลสัก60เดี๋ยวผมก็ไปละเพราะว่าผมตอนนี้ผม gem ผมเริ่มครบละสังเกต gem ผมเนี่ยก็เริ่มที่จะมีดองไปแล้วเอาไว้ใส่กับชิ้นนั้นชิ้นนี้นะในนี้ผมก็เริ่มมีพอแล้วกับตัวโพดำนะแต่ถามว่าผมพอไหมก็ยังไม่พอนะแต่ว่าก็เอาเท่าที่พอได้แล้ว60ผมจะย้ายไปที่อื่นละ แล้วถ้า60ผมจะไปไหนถ้าที่ผมวางแผนเลยเนี่ยก็ พอ60เนี่ยผมก็อาจจะอยากไปตัวหลังๆละ อันนี้เราก็เป็นอิสระละเราก็ไม่เน้นที่จะฟาร์มโพดำละเราก็จะไปฟาร์มตัวอื่นอย่างเช่นตัวนี้ก็จะมี skill skill ธาตุไฟนะผมธาตุไฟทั้งเลเวล1และเลเวล2เห็นไหมครับผมก็ดีนะผม หรือว่าจะไปฟาร์มตัวนี้58นะครับผม เป็นฟาร์มตัวหัวมันเขาเรียกว่าอะไรตัวไบโคเวอร์อันนี้เอาไว้ใส่ประดับนะเอาไว้ใส่ในประดับ ก็ อันนี้เขาเรียกว่าดอกจิกเนาะแต่ก็ตัวดอกจิกเนี่ยก็สามารถไปใส่ประดับได้ก็สามารถอัพพลังทำให้เราเลือดเยอะขึ้นต้านทาน critical เยอะขึ้นหลบเยอะขึ้นได้ก็เริ่มจะไปฟาร์มอย่างอื่นได้แล้วนะผมเนี่ยพอแล้วแหละเราหรือว่าจะไปตัวแสงก็ได้นะ อันนี้ได้หัวใจนะผมก็เริ่มที่จะเลือกฟาร์มอย่างอื่นได้เพิ่มขึ้น ก็คือว่าพูดง่ายๆว่าถ้าเรา60แล้วเราก็จะอยากฟาร์มไหนก็ฟาร์ม อยากได้ skill เนี่ยอยากได้อันนี้ก็ได้อยากได้ตัวข้าวหลามตัดนี้ก็ได้เอาไปใส่ตรงส่วนเสื้อแล้วก็รองเท้า เนาะก็ประมาณนี้นะผมสำหรับตัวดันเคออสของวิหาร3ชั้นนี้ก็เรียงระดับความสำคัญพอจะเข้าใจเนาะว่าเราควรจะฟาร์มอะไรก่อน และหลังนะผมก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ